15 หน่วยงานด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะที่ได้มาร่วมงานวันนี้นะคะ
มหาวิทยาลัยนเรศวร มหาวิทยาลัยที่มีวิสัยทัศน์ที่จะเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อสังคมของผู้ประกอบการ
Engineering Job Fair นะครับซึ่งคณะวิศวกรรมศาสตร์ได้จัดต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีนะครับเพื่อให้บัณฑิตใหม่เข้าสู่โลกอาชีพ
โดยมีนายจ้างสถานประกอบการเข้าร่วมสัมภาษณ์งานรวมทั้งสิ้น 75 แห่ง มีตำแหน่งงานว่าง 280 ตำแหน่ง 1,400 กว่าอัตรา และกิจกรรมให้คำแนะนำปรึกษาทางด้านอาชีพ การทดสอบความพร้อมทางอาชีพ และลงทะเบียนผู้ประสงค์ไปทำงานต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีการบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อ การเขียนเรซูเม่ให้ปัง จบใหม่ยังไงก็ได้งาน และเทคนิคการสัมภาษณ์งานวิธีการแต่งกาย ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการเตรียมความพร้อม การสมัครและสัมภาษณ์งาน ในการจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทางมหาวิทยาลัยนเรศวร หน่วยงานภาครัฐและเอกชน นายจ้างสถานประกอบการที่ได้กรุณาให้ความร่วมมือในการร่วมจัดงานในครั้งนี้
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับในวันนี้นะครับก็ผมก็มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่วันนี้เองได้มามีส่วนร่วมในการที่จะเปิดการดำเนินงานตามพิษณุโลก Job Fair 2023 ในวันนี้นะครับซึ่งกำหนดเป้าหมายสำคัญในการที่จะลดความเหลื่อมล้ำลดความยากจนให้ลดลงนะครับระบบเศรษฐกิจนะครับมีความเข้มแข็งนะครับสร้างโอกาสการเข้าถึงบริการภาครัฐสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพและมีรายได้ที่มั่นคงแก่ผู้ที่เข้าสู่ตลาดแรงงานนะครับโดยให้แรงงาน ทั้งระบบมีโอกาสเข้าถึงการเรียนรู้และพัฒนา ฝีมือทักษะแรงงานในทุกระดับอย่างทั่วถึงและมีมาตรฐานนะครับสำหรับการจัดงานพิษณุโลก Job Fair นะครับ2023ในครั้งนี้นะครับมีส่วนช่วยนะครับให้กับทั้ง พี่น้องประชาชนนะครับในจังหวัดพิษณุโลกรวมถึงจังหวัดใกล้เคียงนะครับรวมถึงสถานประกอบการทั้งหลายนะครับได้มาพบปะเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับทั้งผู้ที่สนใจที่จะสมัครงานนะครับรวมถึงสถานประกอบการที่ต้องการแรงงานเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจนะครับเป็นการแมทกันนะครับในเรื่องของทรัพยากรบุคคลนะครับซึ่งถือว่าเป็นโอกาสอันดีและเกิดประโยชน์ร่วมกันของทุกฝ่ายในการที่จะช่วยกันขับเคลื่อนของระบบเศรษฐกิจของจังหวัดพิษณุโลกของเรา
3 2 1 ค่ะ และงานนัดพบแรงงานใหญ่พิษณุโลก Job Fair 2023 นะคะ ได้เริ่มขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการค่ะ
ฟังมากไปกว่านั้นคือ แล้วน้องคิดว่าตัวเองมีจุดบกพร่องตรงไหนบ้าง หรือว่าจุดที่ต้องพัฒนาตรงไหนบ้าง ตอบว่าไม่มีได้ไหม ได้แต่ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ100%ครับ เราต้องมีหาไปเตรียมไปก็ได้